ยังโหด
เออ
โหชี้ดี
ปอ
งามครับนะ
แหม very good
เนี่ยสบายใจ
โอ้ลงเลยเหรอ
สวัสดีครับ พบกับช่องตีปิ้น2 on 4 putt ครับ กับ EP นี้เราอยู่ที่ bangkok golfclub ครับผม
มี FC ถามว่าทำไมหลังๆเรามาสนามนี้บ่อยจัง ซึ่งเมื่อก่อนเราไปสนามหนึ่งแถวรังสิต
ใช่ ก็ต้องบอกว่าสนามที่นี่ด้วย condition ด้วยราคาด้วยระยะทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยบรรยากาศนะค่อนข้างดี
เนี่ยดูสิ ไม่มีก๊วนวุ่นวายรถไม่พลุกพล่านเลยนะ
ใช่ แต่วันนี้นั่นคงเป็นวันหยุดด้วยแหละเนาะ
ใช่แต่ก็ถือว่าวันหยุดก็ยังดูแบบ
หมายมันหยุดนักขัตฤกษ์
ดูไม่ค่อยแบบพลุกพล่านนะ
แล้วด้วย สภาพ หญ้ากรีนแฟร์เวย์อะไรพวกเนี้ย คือตอนนี้กำลัง firm มากเลยฮะ แล้วก็ช่วงบรรยากาศ ที่ก่อนหน้านี้ที่มา ตอนนี้ใกล้บ้านผมด้วยแหละ แล้วก็
อืม
เดินทางง่ายนะใครอยู่ในเมืองเนี่ย
มันทำง่าย
จะมาบางกอกกอล์ฟคลับก็
ลงทางด่วนศรีสมานน่ะ
search
นิดเดียว
ใช่ search ได้เลย แล้วเขาก็เดี๋ยวจัดการทางให้พี่
อืม
Google เขานำทางมาเนียนอยู่แล้ว
<laughs>
ลงศรีสมานแป๊บเดียวถึง
ถึงใช่
นี่จากบ้านผมมา5 นาที มันก็เลยเป็นสนาม home ไปโดยปริยายไง
บางที เรามาแบบไม่ห่างกันมากนะ แต่เขาปักธงเปลี่ยนเร็วมากนะเขาแก้แบบโอ้
เซอร์ไพรส์อ่ะแล้วก็
เซอร์ไพรส์ทุ กรอบอ่ะ
เมื่อก่อนจะแหยงแยงกรีนนี่นะ หลังๆเริ่มชินแล้ว กลายเป็นว่าไป putt ที่อื่น <laughs> ขาด
ค่ะ <laughs> จริงจริง
แหยงแหยง แต่ช่วงนี้ผมว่าที่เนี่ย firm มากกรีนชอบมากนะฮะ
โอเคไปดูในเกม
ตอนนี้ก็ต้องเรียนเชิญมานะ ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศกำลังดี
ราคาก็ดี
ราคาก็ดี
เออ
โปรโมชั่นอะไรก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ที่บางกอกกอล์ฟคลับนะครับ
วันนี้เราจะกติกาไงดีพี่บอม
เราจะแบ่งเป็น2ทีมเหมือนเดิมทีมละ3คน แต่เราจะแข่งกันเนี่ย เวลาเราแข่งเนี่ยตอน1หลุมเนี่ยเราจะเลือกตัวแทนในทีมมาทีมละ1คน
อ่า
เพื่อเอามาชนกัน
อ่า
แล้วก็แข่งกันไป ถ้าเดี๋ยวยังไงเราต้องดูสถานการณ์อีกทีว่าจะแข่งคู่ละกี่หลุม
อืม
ถ้ามันติดมากก็
อืม
หลุมเดียวหลุมเดียว
คู่ละหลุม
อืม
ถ้ามันสบายๆก็คู่ละ2หลุม แล้วเรามารวม point กัน
อืม
เมื่อเราแข่งครบ3คู่
อืม
วันนี้กติกาจะเป็นอย่างนี้ครับ
แต่ตอนนี้แบ่งทีมไปแล้วนะ
แบ่งแล้ว
เห็นสีไหมเห็นสี
เออ
นี่
สีเขียว
นี่ไงมีขาวนี่ไง
เขาใส่เสื้อโทนเดียวกันมาเขาอยู่ทีมเดียวกันไป
เสื้อทีม
นี่หนึ่งทีม อันนี้หนึ่งทีมแล้วรวมผมด้วยนะครับ
สำหรับที่บางกอกในวันนี้ผมก็ ติดลูกนี้มาด้วยฮะ เป็น Pro V1 2025 นะครับผมก็ ต้องขอบคุณทาง Titleist แล้วก็ Future Golf มากนะครับ ที่สนับสนุนมานะฮะ แต่อันนี้เป็น Pro V1 นะ แต่ตัวที่ผมชอบเป็น Pro V1 X นะ วันนี้เอา Pro V1 มาขอบคุณมากครับ
นี่ Future Golf
Future Golf นะฮะหาซื้อได้เลยตอนนี้
อยู่ที่ไหนร้านอะ
ร้านอยู่ที่สนามไดร์กอล์ฟเกียรติธาดาครับที่ลาดพร้าว 71 นะครับผม เป็น Titleist Concept Store ครับผม
ถ้าเข้าไปสนามไดเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
โหดีเลยเข้าไปปุ๊บถึงร้านเลย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลนแรกเลย
เรามีแขกรับเชิญวันเนี้ย
แนะนำหน่อยโปรพีแนะนำหน่อย
เรามีแขกรับเชิญครับ
อันนี้นะครับ คนนี้นะครับ หมอปาล์มครับผม
หมอปาล์มปราบวิญญาณ ไม่ใช่อันนั้นหมอปลา
หมอปาล์มเป็นหมออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
หมอนวดค่ะแห่หมอกายภาพค่ะ
โอเค
โอ้เล่นตัวเองด้วย
ใช่ค่ะทุกคนส่วนใหญ่ก็เรียกว่าหมอนวดเป็นหมอกายภาพค่ะ ตอนนี้ทำอยู่เป็นคลินิกเอกชนค่ะ ย่าน บางพลัดค่ะ
คืออาการคนที่ คนสมัยเนี้ยเป็นกันเยอะๆเป็นคืออาการอะไรออฟฟิศซินโดรมเหมือนเดิม
ซินโดรมส่วนใหญ่ค่ะ ก็ขยับตัวน้อย พวกเรานี่ถือว่าโชคดีได้ออกมาออกรอบ
เราก็จะเจ็บป่วยแบบอีกแบบหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง
ใช่ก็จะเป็นกลุ่มนักกีฬา
อันนี้ก็จะแบบปึ๊ดโอ้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
หลังกรอบใช่ไหม
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูฝีมือหมอในสนามกัน
แย่แล้วอันไหนไม่ดีห้ามเอาลงนะคะ
โอเค
ถ้าเส้นยึดให้ปรึกษาหมอแต่ถ้าบ้านจะโดนยึด
ให้ปรึกษา
ใครครับ
เรามาเริ่มที่หลุมแรกเลยฮะ หลุมหนึ่ง ไม่ใช่หลุมหนึ่งในสนามนะ หลุมหนึ่งของเรานะฮะ เป็นหลุมพาสามหลุมที่สองนะครับ
คู่
มีผู้ท้าชิง
นี่ไง
ผมจะแพ้ไม่ได้นะครับ ถ้าผมแพ้เดี๋ยวคุณยืมกระโปรงคุณหมอใส่
ไม่พี่พูดแล้วนะ
สู้นะครับสู้นะครับ
ไปดูไปดู
อุ้ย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 
อยู่
ถนน
เด้ง เด้ง
ไปไหนวะ
โอ้โห
ตีอยู่เธอก็ชนะแล้วเธอตีอยู่
แล้วสบายใจ
แต่ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
โอเคโอเคหมอโอเค
อะไรกันเนี่ย
ไปกันข้างหน้าไปเรื่อยๆไปเรื่อย
อุ้ย โอ้โหนิดเดียวเองอ่ะ
งามครับนะ เนี่ยสบายใจ
เอาน้ำกันหมดเลย
อะไรครับเนี่ย
อะไรเนี่ย
เบาไป
ตกลาย
เขากินโอเค
เขาวงกิฟแล้วครับ
ไปเก็บ
ตอนนี้พี่หมอยืนแช่งอยู่ตอนนี้ ว่าม้วนม้วนม้วน
ใช่นะ
เฮ้ย
double
double หลุมนี้ หลุมนี้ยังไง
หลุมนี้ทีมผมสีน้ำเงินนี่เสื้อสีน้ำเงินเสื้อสีน้ำเงิน
ชนะไปครับชนะไปครับชนะพาตาม double ครับ
ทีมเราครับโป ต่อไปเป็นตาโปแล้วนะ
ตาผมเหรอ
ใช่พร้อมไหมพาห้านะ
ได้ดิได้ดิ
สู้บอมไหวป่ะวันนี้จากสภาพร่างกายอะ
สบาย
สิทธิ์ล้างครูไหม
ต่อให้
ต่อให้ด้วย ต่อให้ด้วย
ต่อให้ผมก็ยังเอาไม่ลงอยู่ดีอะคนเนี้ยเอาลงยาก
เฮ้ยมั่นใจดิ คุณมีตุนละ1สกอร์นะจากพาสาม
นำอยู่ 1-0 ตอนเนี้ย
คุณคิดว่า สิทธิ์ล้างครูไหม
วันนี้คุณก็จะพ่ายแพ้ผมเหมือนเดิมนะครับ
เจ็บปวด
ทางด้านที่ผมสภาพร่างกายประมาณ 50% นะครับคุณบอม
ไม่พูดไม่เจ็บครับไม่พูดไม่เจ็บ
ช็อตแรกก็รู้เรื่องแล้วเนาะ
รวบสายผมอะ
จอนราว
ดูดิเนี่ยขนาดป่วยอ่ะ เนี่ย ขนาดป่วยแล้วผมจะเอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย
ป่วยจริงเปล่าวะพี่บอมเขาป่วยจริงเปล่าวะ
ฟังเสียงผมสิ <laughs> ฟังเสียงผมสิ
ขนาดป่วยอะเนี่ย
ระยะไงคุณเอาระยะมาข่มผมสิ
แน่ดูดิเขาจะบัฟให้ผมอัดเนี่ย
บัฟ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 หลายกาดนะโป
ทีมเราไง
เอาให้อยู่พอบอม โอ้แรงสู้เราไม่ได้หรอก
โอ้ยดี
ได้ระยะด้วย
โรงเรียนแบบโอ้
หลอกกว่า
ไอ้เหี้ย
หลอกกว่าครับ
ไม่คืองี้
เดียวกันเลย
ครูเป็นยังไงอ่ะศิษย์เป็นอย่างนั้นจำไหมครับ
ถึงกับเศร้า
ช็อตสองพี่พี
ไอ้เชี่ยชิบหายแล้ว หยุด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  อยู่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  อยู่ครับหน้าไวสุดๆเลยครับตอนนี้
ครับแล้วก็วันนี้พี่พีต่อให้บอมด้วยครับเพราะว่าพี่พีเป็นไซนัสอยู่ตอนนี้
ครับผม
กำลังเป็นหวัด
ครับผมเราอ้างไม่ได้เราอ้างไม่ได้เราเกมกอล์ฟเราจบที่หลุม
ครับ ก็ เรา ได้เปรียบแล้วเราต้องชิงความได้เปรียบ
ใช่ ทำไงครับ ช็อตต่อไป
ลุยแม่งเลยตกน้ำก็ตก
เฮ้ยสู้สิเสิร์ฟเลย200เอง อีเกิลต้องมาแล้ว โหนี่วางเหรอครับสู้เลยเหรอ
ตกน้ำครับ
เอาสู้ทำไมล่ะไหนบอกวางไง
ลองดู
ลองดู
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นสี่ข้างกิน
โอเคขึ้นสี่ข้างกรีนนะ เหลือเท่าไหร่
ช็อตนี้พี่พี approach เพื่อยิงเบอร์ดี้ใช่ไหม
ใช่3 on ระยะกักอีกแล้ว <laughs> เอา loft 50มาจ้ะ อุ้ยเฮียทะลุ
คลิกซ้าย
loft 50ตี120ทะลุอ่ะ
เอาขิงรถคนขิงป่ะครับเนี่ย
<laughs> ไงสอง drop ขึ้นสี่
ขึ้นสี่ครับ
อุ้ยสวยว่ะ
อุ้ยต้องเป็นลุ้นพัดครับ
4 on 3ไม่ on ตกทรายอีก ถ้าเกิดกูระเบิดไม่ขึ้นนี่ได้คอนเทนต์ป่ะเนี่ย โปนะครับ
ไอ้เหี้ยแม่งคาตากูเลย
ไปแล้วลูกกลับมา
มันเป็นทางลงอ่ะ
โปรพัดพานะครับ เฮ้ยโอ้โห หนักดีน้ำหนักดีเอ้ย
เท่าไหร่
โบกี้
โบกี้
อันนี้
รอๆเลยทีมเรารอๆเลย
ทีมเราไม่อวยนะ ผมว่าชน
เฮ้ยพี่บอมชนะเลยนะพี่บอมเราชนะเลยนะ
ไม่ชนะสิ ไม่ชนะสิเพราะว่าไม่ลง
ชนะสิชนะสิ
ตัดสินผมกับพี่การ
sudden death เถอะ
one two three เหี้ยดับ
ว่า โอ้ยรอดไป ตัดสินแล้วครับช็อตนี้หลุมพาร์ 4นะครับผม หลุมแรกไปแล้ว หลุม2ไปแล้ว หลุม3เป็นของเราตัดสิน
ต้องบอกว่าหลุมแรกเนี่ยทีมนักการชนะด้วย นักกันชนะคุณหมอไป
ใช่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 
หลุมที่2เนี่ยโปพีกับพี่บอมเสมอกันไป
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณฟิวเจอร์กอล์ฟมากนะครับให้เราได้มาแบบพิชิตกันด้วยหัวไม้ Titleist ตัวนี้
ใช่ถึงจะเป็นรุ่นเก่า <laughs> ที่มันค้างอยู่แต่ว่ามันก็โอเคนะ
ยุคพาเลส คุยกันเยอะคุยกันเยอะคุยกันเยอะพี่คุยกันเยอะ
ศัตรูเพียงพล้ำ อันนี้ ผมสามารถแบบตี top กลางแฟร์เวย์ก็ได้
ทีมเราอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ลูกแรกอยู่นะ
ตีประคองไปตีประคองอยู่ในแฟร์เวย์พอ
OB เบ้า OB เบ้า
เด้งออกมาเด้งออกมาเด้งออกมา
สูสี
เด้งออกมา
สูสี
แบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
สูสี
เรียบร้อย
ช็อต2เมื่อกี้เราตีลูกแรกมามันอยู่ขอบถนนครับ free drop เพื่อนใจดีให้ drop กลางแฟร์เวย์เลยด้วย
โอ้ ลูกหายไปไหน
น้าช็อต2ไม่ไหนครับผม
ต้นตาลครับแล้วก็ไม่รู้ไปไหน
ไม่ต้องเสิร์ฟผมว่าถ้าชนต้นตาลอาจจะมีค้างอยู่บนต้นตาลมีแง่งไง
ได้ทุกใจ
ผมก็มีเดี๋ยวนะ drop อย่างนี้ข้างผมก็ได้ตอนนี้ผมอยู่ที่ระยะประมาณ110
ตัดสินนะหลุมเนี้ย
น้า drop ก็ต้องช็อต4
ใช่แน่น
โอ้ มันต้องคิดอะไรให้ผมพัดตรงนี้เลยป่ะ
ยังโหด เชียเข้าธง เชียสวยจริง
ไง ไฟกระพริบไม่มีผลกับผมเล่นคอนเสิร์ตมาเยอะ
เย็ดเค
เย็ดเค
พี่การหน้าช็อต2นะพี่การน่าจะ on ไปแล้วเพื่อให้ มีโอกาสชนะเราต้อง on ช็อตนี้ โหจ้า
สวยนะ ลง โอเค on แล้วค่ะ สวยมาก
พอมีลุ้นครับคิดว่าน่าจะมีโอกาสชนะได้อยู่เรา3 on เรา4 on นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ4 on
เพราะว่า2แล้ว drop ขึ้น4พี่การ3 on พี่การ2 on วะ เป็นลุ้นดูครับ
นะครับ ช็อตที่เท่าไหร่แล้วพี่เพชร
putt bogey
putt bogey จากยะลาไปเชียงรายเลยนะเนี่ย
แต่พอดีตอนนี้ทีมคุณน่ะ putt birdie ไง
เอาผมเป็นต่ออยู่แล้วตอนนี้
แต่มันอาจจะโบกี้ชนก็ได้นะ ลงวะลูกนี้ยังไงก็ลง
เฮ้ยให้ถึงนะให้ถึงเฮ้ยหล่อว่ะ
204 พัดเปล่าดีๆนะ
ชื่อรายการเหรอ มึงดูอยู่หลังลูกเลย โปรวีวันเอ็กครับผม ขอบคุณฟิวเจอร์กอล์ฟด้วยนะฮะ
พัดเองไหม
แข่งดิพูดดิ เอาแล้ว
พยุงกูได้มั้ง
อันนี้คือพัดพาเหรอ
พยุงกูได้มั้งเนี่ย โอ้ยกูมากวนนี้
ว้าย
เราอะ
ยกธงขาวเปล่า
เราอะโชว์ power เดี๋ยวกูไปกินก็มีเกี่ยวก่อน ต้องกลับบ้านกูดูมีเกี่ยว
วันนี้เราต้องยอมแพ้นะโปรวันนี้ก่อนเราต้องยอมแพ้นะ
ยอม
นะวันนี้เรายอมนะ
มอบ
โปเป็นไซนัสอักเสบ
โชคดีมาขึ้น
มอบ
โปนัดเลยแก้แค้วันไหนนัดเลย
เมื่อไหร่ก็ได้
เอาฝากหมอหน่อย
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอหมอปาล์มด้วยนะฮะหมอปาล์มมีอะไรฝากไหม
ฝากร้านนะคะอยู่กัญญาคลินิกกายภาพบำบัดนะคะสามารถ search ได้หรือว่าจะเป็น IG ก็ได้ค่ะ
IG
IMPALM ค่ะ
นี่ขึ้นได้เลย
ขึ้นให้เลยครับ
ทักมาได้ค่ะ
จริงๆชอบหมอนะหมอเป็นคนที่หมอคือเป็นนักเรียนของโปรพีนะครับแล้วหมอก็เป็นคนที่วงแบบเป๊ะ
เฮ้ยแต่แบบดูหมอแบบ
คือเราเข้าใจนะแรกๆครั้งแรกที่แรกๆหลุมแรกที่หมอตีอาจจะเขินกล้อง
เก่งไง
แต่ต้องบอกกันนะทุกคนหลุมที่ไม่ได้ถ่ายแม่งหมอตีโคตรดี
ตีดี
มีเบอร์ดี้ด้วยนะครับบอกก่อนวัน on นะครับสาม
3 ด้วยนะ
คือแบบถ้าไม่มีกล้องอ่ะหมอตีดีกว่าที่ถ่ายเยอะ
มาเราขอบคุณสนามก่อนวันนี้ขอบคุณสนามบางกอกนะครับที่แบบให้เรามาถ่ายทำ
มี
โล่งมากเลยดูสนามมีโล่งมากเลยมี
สนับสนุนเราตลอดเวลาบางกอกเนี่ยสนับสนุนตลอดเวลา
เพราะว่าเรามาตีสนามนี้บ่อยอยู่แล้วแล้วก็ฝากติดตามรายการตีปิ้นด้วยนะ
ใช่ให้ทุกคนแบบสนับสนุน
ใครอยากเห็นหมอมาอีกกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มานะครับ
ใครเป็นแฟนคลับใครเป็นแฟนคลับหมอนะครับกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยกดแชร์ให้เราด้วยนะครับแล้วก็เจอกันในสัปดาห์หน้าในคลิปหน้าไปครับ
หมอไปตีไปหาหมอเลย
หมอไปหาหมอเลยหมออยากตีกอล์ฟ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ